ครับ มาปะกันในช่วงที่สองของ รายการ พะเยาทีวีรายการลาบข่าว จากพะเยาทีวีแต่กี้มันเล่าข่าวนะครับอันนี้ลาบข่าว <laughs> ลาบข่าวนี่มันแหลวหน่อย <laughs> ถ้าเล่าข่าวก็เอามาบอกมากล่าวกันทั้งหู ผมขึ้นต้นหัวรายการครับ ว่าช่วงนี้การเมือง กำลังคึกคักกำลังแฮง นะจากวันที่24มิถุนายน 2475 ที่คณะราษฎรได้ยึดการปกครอง จาก รัชกาลที่7นะ แล้วก็มาเป็น ประชาธิปไตย แต่ปรากฏว่ามันจะเป็นประชาธิปไตยนักน้อยขนาดไหนผมว่า ท่านผู้ฮู้ทั้งหลายก็คงจะฮู้ดีอะส่วนท่านผู้บ่ฮู้เนี่ยมาอู้กันตอนนี้ก็ คงใจเวลานะใจเวลาว่าคณะราษฎรนั่นน่ะทำไปทำมาก็วุ่นวายแตกกันนะครับแล้วก็จากนั้นมาก็ มาแห่งครั้งหนึ่ง ก็คือเมื่อ ตุลา16นะ14ตุลา16อันนั้นก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลง เรื่องการปกครองเรื่องอะไรอย่างต่างๆเนี่ย ได้เกี่ยวกับเรื่องของประชาธิปไตยนักขึ้นนั่นก็คือนักศึกษา เดินขบวนเรียกร้องประชาธิปไตย14ตุลา16ซึ่ง ผมเอง นะครับในสมัยนั้นนะ ผมก็เป็นผู้นำนักศึกษาคนหนึ่งที่รณรงค์ต่อสู้เรื่องการปกครองระบอบประชาธิปไตย นะครับ จาก14ตุลา16ก็มาถึง6ตุลา19 6ตุลา19เนี่ย ยับเยินครับ <laughs> ที่ว่ายับเยินก็คือนักศึกษายับเยิน หนีเข้าป่ากัน รุ่นนั่นเนี่ยโต้ หนีตายอะครับ ใครหนีบ่ตันก็ตายอะเข้าป่ากัน พอดีผมเนี่ย คนเข้าป่อผมเปิดกับว่าบ่ไปอะตายก็ตายด้วยกันที่เนี่ยอยู่ด้วยกัน <laughs> เลยไม่ได้เข้าป่าด้วยพรรคพวก นะอันนี้คือในยุค14ตุลา จนกระทั่งมาถึงตอนนี้ นะครับมาถึงตอนนี้ ก็ว่าเป็นประชาธิปไตยอะ แต่กับวุ่นวะวุ่นวายประชาธิปไตยนี่ หลายคนก็บอกว่าเอ๊ะประชาธิปไตยยุคนี้มันเหมือนยุค2499ก็เนี่ยโทษนะครับไอ้คำว่า2499 24เนี่ย คือมันมีหนังสมัยนั้นน่ะหนังวัยรุ่นเนี่ยออกมา เปิ้นตั้งชื่อว่า2499อันธพาลครองเมืองคือสมัยนั้นละออนวัยรุ่นเนี่ยปุระเบิดขวดแดงใบเล่อย่างพวกนี้นะครับโอ้เอามาสร้างเป็นหนัง มันก็เลยใจไอ้นั่นน่ะชื่อหนังนั่นมาว่าเอ๊ะแล้วมาเดียวประชาธิปไตยนี่มันเป็นยุคอันธพาลครองเมืองหำกะ บ่ฮู้นะครับจะเป็นอันธพาลบ่เป็นอันธพาลนั่นก็แล้วแต่ท่านจะพิจารณากันเอาแต่ เรื่องน้ำมันบ่อู้บ่ได้ละครับ เรื่องน้ำมันเนี่ยเป็นเรื่องการเมืองโดยตรงเลยตอนนี้ ไผบ่อู้เรื่องน้ำมันตอนนี้นี่ วันก่อนเนี่ยติดที่แล้วเนี่ยผมมาอู้ว่าผมขอแสดงความยินดีกับสสเปิ้นมาให้เปิ้นมาแถลงข่าวแล้วเปิ้นให้น้ำตาย่อยซ้อๆเรื่องที่เปิ้นเสนอญัตติ เข้าไปฮือสมรสเท่าเทียมกัน ปอจายก็ไปปอจายแต่งงานกันก็ได้แม่หญิงกับแม่หญิงแต่งงานกันก็ได้เราก็สามารถจดทะเบียนสมรสได้เปิ้นดีใจครับ เปิ้นให้ดีใจแล้วผมก็แสดงความดีใจกับเปิ้นตัวเองแต่ผมเองก็พิจารณากันว่าเอ๊ะเราจะได้มีสสมาให้ว่าลดราคาน้ำมันของ สสน่าจะมาอู้ว่าอ๋อตอนนี้นะราคาน้ำมันเนี่ยนะ50 บาท40 บาทเนี่ยลดเหลือ20 บาทให้ดีใจผมอยากจะหันสสที่เปิ้นมาทำหน้าที่คือพี่น้องประชาชนที่กำลังอดอยากปากแห้งกันในขณะเนี่ย เข้าของแปลงกันถึงบ้านถึงเมืองพอน้ำมันแปลงปุ๊บของแปลงหมดครับ ตาย มาเดี๋ยวนี้ตายกันแน่ๆแล้วก็รัฐบาลเนี่ย แก้ปัญหาอย่างเกี่ยวกับเรื่องของน้ำมันของสสเนี่ยที่เข้ามาแก้ไขมากระทุ่งให้รัฐบาลกระทุ่งให้สสคนอื่นเนี่ยนึกถึงหน้าที่ในการที่จะมาช่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขมาช่วยเหลือประชาชนเนี่ยผมยกย่องครับคนใดทำเรื่องนี้ผมยกย่อง ผมอยากจะบอกว่าน้ำมัน ของเมืองไทยเขานี่นะครับ เดิมทีเนี่ย มันก็ว่ามีที่ลานกระบือผ่องมีที่เมืองฝางผ่อง เสร็จแล้วก็บอกว่ามันก็มีนิดๆหน่อยๆจะมาทำเป็นธุรกิจเป็นอย่างก็บ่ได้เพราะมันมีจำนวนน้อย น้ำมันมีน้อยตอนหลังมาก็ว่าไปปะในอ่าวไทยผ่องอะไรอย่างผ่องเนี่ย จนกระทั่งตอนนี้มาตั้งโรงกัน โรงกันเนี่ยก็บ่ใจมีกับของปตท.มันมีแห่งหลายบริษัท ที่ตั้งโรงกันอยู่ ในไทยเขาเนี่ย ทีนี้ เมื่อก่อนๆเนี่ยมันก็จะมีคนมาว่ากันว่าประเทศไทยเขาเนี่ยส่งออกน้ำมันไปขายต่างประเทศนักเหลือซาอุก่อน ผมว่ามันจะไปนักเหลือซาอุได้จะได้ยกเว้นว่าซาอุเปิ้นบ่ผลิตน้ำมัน <laughs> ครับและในความเป็นจริงแล้ว ถ้าสมมุติว่าประเทศไทยเขามีน้ำมันส่งออกนักกว่าซาอุแล้วมันเป็นอย่างรัฐบาลยุคก่อนๆที่ผ่านมามันถึงบ่แก้ไขปัญหาเรื่องน้ำมัน ทีนี้ผมจะเล่าย้อนไปหน่อยครับปตท.ตอนนี้เป็นโจทก์เป็นจำเลยไม่ใช่โจทก์ปตท.เป็นจำเลยปตท.มาจากไหนครับ มาจากคำว่าสามทหารนะครับท่านครับถ้าไผ่เป็นคนรุ่นใกล้เคียงกับผมเนี่ยจะหู้ว่าเมื่อก่อนเนี่ย ประเทศไทยเฮาเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องน้ำมัน เพราะว่าน้ำมันในไทยเฮาบ่มีเฮาต้องไปเอาน้ำมันจากต่างประเทศเข้ามา ทีนี้พอมีปัญหากับต่างประเทศปุ๊บน้ำมันบ้านเฮามันขาดแคลน รัฐบาลในสมัยนั้นก็เลยตั้งเปิดห้องว่าคลังน้ำมัน สามทหาร สะสมเอาไว้ในคลังน้ำมันเนี่ยถ้าบ้านเมืองเกิดวิกฤตมาได้มีสงครามมาได้ก็จะเอาน้ำมันจากสามทหารเนี่ยคลังน้ำมันเนี่ยออกมาใจ คืออู้ง่ายๆว่าเก็บไว้ครับเก็บน้ำมันไว้บ่ได้เอามาก้ามาขายนะครับ คลังน้ำมันสามทหารนี่บ่ได้ขายครับแต่เก็บไว้เอาไว้ใจในยามฉุกเฉิน แต่พอมาถึงรัฐบาล ยุคหนึ่ง <coughs> ขออนุญาตเลยครับยุคที่ท่านทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรี หลายคนโจมตีท่านทักษิณบอกว่า เอา สามทหารไปขาย คือสามทหารนี่ตอนหลังมาเปลี่ยนมาเป็นธุรกิจคือเปิ่นมองว่าเอ๊ะถ้าน้ำมันเอาใส่ในคลังไว้บ่ได้มันบ่เกิดประโยชน์ก็เอาน้ำมันนั่นออกมาขาย นะเอาน้ำมันออกมาขายเปลี่ยนชื่อสามทหารมาเป็นปตท. ขายน้ำมัน นะครับ แต่พอมาถึงรัฐบาลที่ผมว่าตะกี้เปิ้นก็บอกว่า ขายปตท.เนี่ยหลายคนเปิ้นว่าใจคำว่าขายปตท.คือท่านรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีสมัยนั้นเอาปตท.เนี่ยไปเข้าตลาดหุ้นครับ พอเอาปตท.เนี่ยไปเข้าตลาดหุ้น ทุกอย่างมันจะผูกในเรื่องของ กฎกติกาของตลาดหุ้น ระเบียบข้อบังคับของตลาดหุ้น ทุกอย่างจะขึ้นอยู่กับตลาดหุ้น กลายเป็นว่าเขาจะไปแตะต้องอะไรอย่างไม่ได้เพราะมันเป็นธุรกิจ 100% 1000% ไปแล้ว ทีนี้พอมาเดียวน้ำมันแปลงเนี่ย เขาจะไปเรียกร้องเอาจากปตท.เนี่ย รัฐมนตรี ว่าการกระทรวงพลังงานเพิ่นก็บอกมันไม่ได้นะ เพราะมันเป็นเรื่องธุรกิจเป็นเรื่องของตลาดหุ้นนะ แต่ขณะเดียวกันนั่น เมื่อน้ำมันแพงเนี่ย คนเดือดร้อนทั้งบ้านทั้งเมือง ก็ส่วนสาเหตุที่มันแพงก็อันที่หนึ่ง สงครามอิรัก อิหร่าน รัสเซียเนี่ย นะครับ มันมีผลกระทบต่อการผลิตน้ำมัน อันที่สอง ในเรื่องของโควิดที่มันเข้ามาเนี่ย นะฮะประเทศไทยเขาเนี่ยมันก็มี ผลกระทบกับเรื่องของน้ำมัน เพราะฉะนั้นเนี่ย มันหนีบ่พ้นเรื่องการเมืองครับเรื่องน้ำมันแพงเนี่ย รัฐมนตรีพาณิชย์บอกว่า ยับยั้งสินค้า <coughs> บ่ให้ขึ้นราคา มันจะไปยับยั้งได้จะไดครับ มันยับยั้งมาได้เมื่อน้ำมันขึ้นราคาเนี่ย สินค้ามันต้องขึ้น เพราะโสหุ้ยมันเพิ่มขึ้น ก้าขนส่งมันเพิ่มขึ้น มันถึงขึ้น ครับ นี่แหละครับ นั่นก็คือประเด็นหลักๆของการตีน้ำมันแพงและแหมอย่างหนึ่งก็คือที่ผ่านมาเนี่ยเฮามีกองทุนน้ำมัน กองทุนน้ำมันเนี่ยถ้าเวลาเหตุการณ์ปกติ ขายน้ำมันก็มีส่วนหนึ่งที่กำไรจากปั๊มจากไหนเนี่ยก็เอาเข้าไปสู่กองทุน เก็บเงินกองทุนไว้เพื่อว่าเวลาฉุกเฉินก็จะเอาเงินกองทุนออกมาใช้ นั่นก็คือส่วนหนึ่ง นะฮะ ที่ทำให้ ราคาน้ำมันมันแพง แต่ที่นี่ปรากฏว่า เงินกองทุนเนี่ย ก็ มันก็ได้บ่เต็มที่อะครับ เพราะบางครั้งมันก็ต้องเอาเงินกองทุนไปชดเชยผ่องไปเยียวยาผ่อง มาเดี๋ยวนี่สส พรรคประชาธิปัตย์ครับสสพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย ก็คือนายอัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์ เป็นสสจังหวัดราชบุรีพรรคประชาธิปัตย์ ได้เสนอให้อภิปรายไม่ไว้วางใจ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน หลายคนงงว่าเฮ้ย ปกติแล้ว การซักฟอกก็ดีการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยจะเป็นเรื่องของ ฝ่ายค้าน ซักฟอกรัฐบาล แต่อันนี้รัฐบาลจะซักฟอกรัฐบาลหรืออภิปรายรัฐบาลนี่มันเป็นจะไดนี่ การจะอภิปรายไม่ไว้วางใจนี่จะเกิดขึ้นประมาณเดือนหน้านี่แหละครับ เร็วๆนี่แหละ เกิดรายชื่อนี่หันออกมาว่าเป็น10 คน 11 คนรัฐมนตรี แต่ถามว่าการซักฟอกครั้งนี้พนันกันมาเดียวนี่ก็ได้ครับ จะได้รัฐบาลก็ผ่าน ฝ่ายค้านก็ฮู้เหมือนกันว่าอภิปรายครั้งนี้เนี่ยจะได้ก็สู้รัฐบาลบ่ได้แต่จะเนี่ยเพื่ออย่างครับเอามีดกรีดแผลของแต่ละคน เพื่อไปสู่การเลือกตั้ง สมัยหน้า นะครับเพราะนั่นนายคุณอัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์เนี่ยสส ราชบุรีพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย ก็บอกว่า นายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชาเนี่ยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกระทรวงพลังงานเนี่ย นะ บ่ได้สร้างประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชน คือไปอู้เรื่องน้ำมันเนี่ยเปิ้นก็บอกแก้บ่ได้เนี่ยบ่ได้ ถามบ่ได้ก็เนี่ยบ่ได้แก้บ่ได้ จะได้บอกสั่งหงกัน ลดราคา เปิ้นก็ว่าทำบ่ได้ จะได้บอกเอาเงินกองทุน มาช่วยกับบ่ได้ <coughs> จะได้บอกเอาเงินกำไรจากปตท. มาชดเชยน้ำมันกับบ่ได้ไอ้ยังกับบ่ได้สักอย่าง น้ำมันมันก็ถึงแปลง ทั้งที่นายอัครเดชเนี่ยก็บอกว่าได้เข้าไปสู่คณะกรรมาธิการอนุกรรมาธิการฝ่ายพลังงานเนี่ย เปิ้นบอกมันทำได้ครับปตท.มีกำไรปีหนึ่งอู้เป็นหมื่นล้านแสนล้านนะครับ แล้วก็ นายสุพัฒพงษ์พันธ์มีเชาเนี่ย สุพัฒพงษ์พันธ์มีเชานี่บ่ใช่สสนะครับ สุพัฒพงษ์พันธ์มีเชาที่เข้ามาเป็นรัฐมนตรีเนี่ยบ่ได้เป็นสส เดิมทีเนี่ยสุพัฒพงษ์พันธ์มีเชาเนี่ยเป็นประธานปตท.นะครับเป็นประธานกรรมการของปตท.เสร็จแล้ว นายกรัฐมนตรีท่านประยุทธ์เนี่ย ไปเชิญคุณสุพัฒพงษ์เนี่ยลาออกจากปตท.จากประธานปตท.เนี่ย มาเป็นรัฐมนตรีพลังงาน เพราะคิดว่าจะได้คุณสุพัฒพงษ์เนี่ยซึ่งเป็นกรรมการของปตท.เนี่ย ย่อมหู้ระเบียบ ย่อมหู้ช่องทางในการที่จะเอาเงินจากปตท.มาช่วยรัฐบาลแต่มันบ่ใจครับ นะฮะมันบ่ใจ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็มีการเรียกร้องว่าอันลดราคาหน้าโฮงกันได้ก็ ลดราคาหน้าโฮงกันน้ำมันได้ก็ คุณสุพัฒพงศ์ก็บอกบ่ได้ ครับ บ่ได้ครับ แล้ว ตั้งหมู่สสเนี่ยเขาบอกบ่ได้จะได้ก็ไปศึกษามาแล้วมันได้น่ะ <laughs> แล้วมันจะได้บ่ได้ น้ำมันที่เฮาใจอยู่ทุกวันเนี่ยนะครับ มาจากโฮงกัน ของไทยเฮาเนี่ยหรือว่าใจในประเทศไทยเฮาเนี่ยอยู่ประมาณ 100,000 บาร์เรลต่อวัน แต่ว่าในความเป็นจริงในการใจน้ำมันของประเทศไทยเขาอยู่ที่ประมาณ 900,000 นะครับ เพราะนั้นส่วนต่างก็คือ 800,000 ที่เขาจะต้องหาเข้ามา และหลายคนก็บอกว่ากระโฮงกันไทยเขาเนี่ยเมื่อมันกลั่นได้ 100,000 เนี่ย ก็ลดราคาลงมาได้ไงทุกวันมันบ่ใช่ครับ ราคาน้ำมันจากโฮงกันของเขาเนี่ยเอาราคาของสิงคโปร์ เอาราคาของสิงคโปร์เป็นหลัก เหตุที่เขาเอาราคาสิงคโปร์เป็นหลักเพราะว่า สิงคโปร์เป็นนายหน้าขายน้ำมัน ทีนี้ถ้าเขาบอกเอาราคาสิงคโปร์เป็นหลัก ถ้าเวลาเขาไปเอาจากที่อื่นนะมันจะมีผล กับในเรื่องของราคาน้ำมัน ของไทยเขาตัว เนี่ยมันในเรื่องของน้ำมันนี่มันซับซ้อนครับท่านครับ อู้วันค่ำมันก็บ่จบ แต่เท่าที่ผมมาอู้นี่อยากจะเพียงแค่ให้ท่านหู้คร่าวๆว่าปตท.เนี่ยมันมาจากคลังน้ำมันสามทหารคลังน้ำมันสามทหารตั้งขึ้นมาเก็บน้ำมันไว้ใช้ในยามฉุกเฉินบ่ได้เอามาทำธุรกิจแต่มารัฐบาลยุคหนึ่งบอกว่าเก็บเอาไว้บ่ได้เอาน้ำมันมาขายบ่ดีกะ ก็เปลี่ยนชื่อจากสามทหารมาเป็นปตท.มาแหมยุคหนึ่งก็บอกเอาปตท.เนี่ยเข้าตลาดหุ้นไปเลย ไปเป็นธุรกิจ 100% แต่พอมาตอนนี้เนี่ย มันยากอย่างมันก็มาติดเรื่องระเบียบตลาดหุ้นเรื่องกฎหมายเรื่องอะไรอย่างสารพัด เพราะฉะนั้นปตท.บ่ได้ขาดทุนครับปตท.มีกำไรปีหนึ่งเป็นแสนล้าน แต่ว่าคนไทยที่ใจน้ำมันนั่นแหละขาดทุน <laughs> ขาดทุนจะได้กับใจน้ำมันแป้งปตท.แล้วทีนี้ถ้าหากว่าจะเอาหงกันมาอู้ ก็จะเอากระหงกันของปตท.มาอู้ก็มาได้ เพราะมันมีแหมหลายหงกันน้ำมันที่ว่าของบริษัทต่างๆแล้วเปิ้นจะยอมเขากะ เปิ้นจะยอมลดราคาให้เขากะอย่างเอี้ยครับ เพราะฉะนั้นพรรคฝ่ายค้านโดยที่คุณอัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์สสราชบุรีพรรค <coughs> ประชาธิปัตย์เนี่ยถึงเสนอว่าน่าจะอภิปรายไม่ไว้วางใจ คุณสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชารองนายกรัฐมนตรีและก็เป็นรัฐมนตรีของกระทรวงพลังงาน ว่าเปิ้นบ่ได้ใส่ใจ บ่ได้สนใจในการแก้ปัญหาอย่างจริงจัง ครับ ครับท่านผู้ชมครับ รายการลาบข่าวเนี่ยเขาก็จะเอาเรื่องราวที่มันเป็นสาระน่าหู้ มาอู้แล้วก็พยายามที่จะแยกแยะให้ท่านผู้ชม ที่กำลังชมรายการเนี่ยได้คิด ว่ามันจริงหรือไม่จริง หลายเรื่องมันเป็นความคิดเห็นส่วนตัว นะฮะมันเป็นความคิดเห็นส่วนตัว ซึ่ง การที่มันจะจริงหรือบ่จริงนั่นมันก็อยู่ที่วินิจฉัยวิจารณญาณของท่านผู้ชมครับ นะฮะ ผมเองก็เป็นผู้นำเสนอ เจตนาของการนำเสนอรายการลาบข่าวเขามีเจตนาในการจะโจมตีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งบ่โจมตีคนใดคนหนึ่งแต่เจตนาของเขาก็คือ ชี้ช่อง จริงหรือบ่จริง <coughs> อันนั้นก็แล้วแต่ท่านจะพิจารณาหรือว่าท่านไปสืบค้นเอาผมเพียงแค่ขึ้นมานิดหน่อยแล้วท่านก็ไปสืบค้นว่ามันจริงบ่จริงการสืบค้น สมัยนี้ไม่ใช่เรื่องยากเลยครับท่านไปเปิดจาก Google ไปจากอะไรอย่างต่างๆแล้วท่านก็จะได้หู้ว่าอ๋อเรื่องนั่นเรื่องนี้ การที่ผมเอามาอู้นี่ก็หนึ่งอู้จากประสบการณ์ สอง การที่จะมาอู้เรื่องนี้ผมก็ศึกษามานักพอสมควรแม้กระทั่งเรื่องของประวัติของคุณอัครเดชประวัติของคุณสุนพัฒน์พงษ์เรื่องของโรงกันราคาน้ำมันหน้าโรงกันนะอะไรอย่างต่างๆแล้วก็เอามาประกอบกันอู้ให้กับท่านผู้ชมครับ ครับ วันนี้รายการเล่าข่าวและลาบข่าวซึ่งเราเอามาผสมกันในวันนี้ ก็คิดว่ามันก็คงจะได้เวลาอันสมควร ต่อจากรายการของผมนี่ไปท่านฟังไปไหนเถอะรายการนี้สำคัญครับ สำคัญเพราะเป็นรายการที่กำลัง อยู่ในความนิยม ของท่านผู้ชม นั่นก็คือรายการของ คนงาม คนดีคนเก่ง ของเมืองพะเยา รายการแม่หญิงดีแม่หญิงบ้านเฮาครับจะสรรหาเอาแม่หญิงที่งามที่ดีที่เก่ง มาเข้ารายการ วันนี้ผมบอกว่า เอาไผ่มาเข้ารายการเพราะว่าก้าอาจารย์อุบลผู้ดำเนินรายการนี่ก็ งาม นะครับ งามขนาดอะ ถ้าบอกงามเขาก็บอกเอามาบอกคัดมา ครับเพราะฉะนั้นเซตจากรายการตัดนี้ของผมแป๊บเดียวครับบ่เกิน5 นาที รายการแม่หญิงบ้านเฮาแต่ว่าตอนนี้มีกระเทยมานั่งอยู่ นะครับกำเดียวแม่หญิงจะมาตอนนี้เป็นภาค อะไรอย่างอะ ความทัดเทียมกัน <laughs> ที่ผมอู้ตะกี้ก็ฝากไว้ด้วยครับรายการแม่หญิงบ้านเฮาคนดีคนเก่งคนงาม คนที่มีความสามารถ กำเดียว5 นาทีครับปะกับรายการโดยอาจารย์อุบลกุลศรีเป็นผู้ดำเนินรายการสำหรับวันนี้ผม วัชระศรีคำตัน ก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนปะกันใหม่ ในสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ